วิชาวิทยาศาสตร์พลังงานหนึ่ง รหัสวิชาวสองสามสองศูนย์หนึ่ง สัปดาห์ที่สิบสี่ค่ะ พลังงานกับการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะ พลังงานในที่นี้ในการศึกษาครั้งนี้เนี่ยเราจะศึกษาเกี่ยวกับพลังงานความร้อนค่ะ พลังงานความร้อนเป็นพลังงานที่เคลื่อนที่จากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่า ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าค่ะ เมื่อวัตถุดูดพลังงานความร้อนเข้าไป ก็จะทำให้พลังงานในวัตถุนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนความร้อนนะคะ คือพลังงานรูปหนึ่งสะสมอยู่ในรูปของพลังงานจลน์ของโมเลกุลของวัตถุค่ะ อุณหภูมิค่ะ คือระดับของความร้อน วัตถุที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ แสดงว่ามีพลังงานความร้อนมาก ส่วนวัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำค่ะ แสดงว่ามีพลังงานความร้อนน้อยนั่นเองค่ะ โดยเครื่องมือที่เราใช้ในการวัดอุณหภูมิก็คือเทอร์โมมิเตอร์นั่นเองค่ะ ปกติแล้วเด็กๆจะคุ้นชินกับเทอร์โมมิเตอร์ในหน่วยองศาเซลเซียสแล้วก็องศาโรเมอร์ตามรูปนี้นะคะ ปกติเราจะเจอในสองหน่วยนี้ซะมากกว่า โดยเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยก็คือการวัดอุณหภูมิคือการบอกปริมาณถึงความร้อนหรือความเย็นของวัตถุ เจ้าเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเป็นเครื่องมือสำหรับวัดอุณหภูมิของเหลวที่ใช้ในการบรรจุภายในกระป๋องแก้วของเทอร์โมมิเตอร์ก็คือประหลอดหรือแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ โดยเขาจะผสมสีแดงเข้าไปนะคะ เมื่อได้รับความร้อนเนี่ย ไอ้เจ้าประหลอดเนี่ยก็จะเกิดการขยายตัวขึ้นนะคะ ไปที่ระดับต่างๆ เราก็สามารถที่จะอ่านค่าในระดับนั้นๆได้นั่นเองค่ะ อุณหภูมิและหน่วยวัดนะคะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้สร้างเทอร์โมมิเตอร์ขึ้นเพื่อสำหรับวัดอุณหภูมิของสิ่งต่างๆ โดยกำหนดมาตรวัดค่ะ อุณหภูมิที่จำเป็นต่อจุดอ้างอิง เราเรียกว่าเป็นจุดคงที่ค่ะ ซึ่งแบ่งจุดเป็นจุดเยือกแข็งนะคะ หรือจุดคงที่ที่ต่ำที่สุดค่ะ เป็นอุณหภูมิของน้ำแข็งบริสุทธิ์ขณะกำลังหลอมเหลวณหนึ่งความดันบรรยากาศ เราเรียกว่าเป็นจุดเดือดนั่นเองค่ะ หรือจุดคงที่ที่สูงที่สุดค่ะ เป็นอุณหภูมิของไอน้ำที่กำลังเดือดแล้วก็กลายไปเป็นไอน้ำณความดันหนึ่งบรรยากาศค่ะ เรียกง่ายๆก็คือ จุดเดือดก็คือจุดที่มีการเปลี่ยนสถานะนะคะ เปลี่ยนสถานะในที่นี้ก็คือจุดที่มีอุณหภูมิสูงจนกระทั่งน้ำเนี่ยมีการเดือดแล้วก็กลายไปเป็นไอน้ำค่ะ ส่วนจุดเยือกแข็งก็คืออุณหภูมิตรงบริเวณที่มีการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวก็คือน้ำกลายไปเป็นน้ำแข็งนั่นเองค่ะ ปกติแล้วนะคะ หน่วยที่ใช้ในการวัดอุณหภูมิโดยทั่วไปเนี่ย ทางวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยจะมีอยู่สี่ อันแรกเลยก็คือองศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาจะเป็นองศาฟาเรนไฮต์ค่ะ เคลวิน แล้วก็องศาโรเมอร์นั่นเองค่ะ ในการเปลี่ยนอุณหภูมินะคะ เนื่องด้วยว่าเรามีอุณหภูมิเนี่ย โดยมีหน่วยอยู่ทั้งสี่หน่วยนะคะ องศาเซลเซียส องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ องศาโรเมอร์ แล้วก็เคลวินนั่นเองค่ะ เวลาอ่านเนี่ยก็จะใช้ค่าที่อ่านได้นะคะ ก็คือเราอ่านในระดับของค่านี้ค่ะ ในระดับเดียวกันนะคะ เพื่อที่จะลบกับจุดเยือกแข็งของแต่ละหน่วยค่ะ และหารด้วยจำนวนช่องสเกลของแต่ละหน่วยองศานั้นๆนะคะ โดยเมื่ออ่านค่าแล้วหักลบเป็นจำนวนที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เราจะได้ค่าว่า C ส่วนห้าเท่ากับ F ลบสามสิบสองส่วนเก้าเท่ากับ R ส่วนด้วยสี่เท่ากับ K ลบสองร้อยเจ็ดสิบสามส่วนด้วยห้าค่ะ วิธีการใช้ก็คือ สมมุติว่าเขาต้องการให้เราเปลี่ยนจากหน่วยองศาเซลเซียสไปเป็นหน่วยองศาฟาเรนไฮต์ เราก็จับคู่สูตรคู่นี้มาใช้ด้วยกันค่ะ C ส่วนห้าเท่ากับ F ลบสามสิบสองส่วนเก้านั่นเองค่ะ แต่ถ้าต้องการให้เปลี่ยนจากหน่วยองศาโรเมอร์นะคะ ไปเป็นเคลวิน เราก็จะจับเป็นคู่นี้ค่ะ R ส่วนสี่นะคะ เท่ากับ K ลบสองร้อยเจ็ดสิบสามส่วนห้านั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ